สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม นี่ก็รอลุ้นเบิ่งครับผม มายามเบ็ดครับผม หลังจากใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับ เบิ่งน้ำหมอกครับผม หมอกลงหลายครับผม อากาศเย็นๆ พู้น เซียนหนุ่ม คู่แข่ง เอาไปครับผม เผื่อหมานครับ เมื่อคืนก็ได้อยู่ ถือว่าหมานอยู่ครับผม โอ้ หลังแรกก็บ่หมานครับผม เอาไว้ก่อน ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับผม หลังข้างหน้าครับ อ้าว แต้มแรก ใช่ละ โอ้ ครับผม พันกอเขาเลย เหมือนกันครับผม เป็นปลาหยัง อู้ โอ้ย สอนใหญ่ครับผม สอนใหญ่ครับ อ้าว แต้มแรกแหกหมานครับผม ครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับผม กินเลิกอยู่ โอ้ กินเลิกครับผม เรียบร้อยครับผม ครับผม เบิ่งหลังนี้ครับผม อุ้ย โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่ <laughs> กอเขามุ่นเลยครับผม ใหญ่ บักใหญ่ โอ้ย เอา ใส่สวยอีกแล้วครับผม ซ้ำกันเลย ก็มีอยู่ในถุง เอา มันมาแล้วครับผม แต้มสองครับ ครับผม เดี๋ยวขอตัวเก็บปลาก่อน ครับ เบิ่งหลังข้างหน้านี่ครับผม หลังข้างกันครับผม ฝากกัน อ๋อ ติดอยู่ครับผม แต่ว่าตาย โอ้ ครับผม ปลา โอ้โห ครับผม โอ้ คือตายเนาะ โอ้ย ปลาค่อน้อยครับผม ครับผม นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ย ตายอีกแล้วครับผม <coughs> เห็นตัวโตครับผม โอ้ย ปลาค่อครับ เอ้า ของยังไง ปลาค่อใส่งามๆ ครับผม แต่ว่าตายแล้ว เอามาแล้วครับผมแต้มสี่ แต่ว่าตายครับผมโอ้กินเลิกครับผม ไปขอตัวเก็บกันครับผม มันหมานครับผมแต้มที่สี่ เบื้องหลังนี่ครับผม โอ้ยอยู่ พี่ครับผม อยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่ปลาคอครับผม เอา ใส่สวยๆครับผม แต้มหาครับแต้มหา เดี๋ยวขอตัวปลดกันครับผม แต้มหามาแล้วครับผม มันหมานครับ ปลาคอใส่งามๆเลยครับผม ครับผมปลาคอเฮา ดู เอาใส่งามๆครับผม ถ้าผุนไปจังไหนนอคือเงียบเถอะ สิมานอยู่ดอกผมวะ เสียนหนุ่ม ไปเก็บปลาครับผม เอาแต้มหาครับผม นี่โตกินอยู่ครับผม โอ้โห ใส่ไงเลยเดี๋ยวนี้ปลาเขามุนเบิดเลย
เดี๋ยวขึ้นให้
เอาขึ้นเอาขึ้น เสียนหนุ่มเอาขึ้นให้ครับผม
โอ้
เดี๋ยว
ตัว
โอ้
โอ้
ใส่สวยครับผม
งามใช่งาม
เอามาแล้วครับผม
โอ้ว่ามันหลุด
โอ้บหลุดครับผมตอนแรกนึกว่ามันหลุด
โอ้นี่
เอามาแล้วครับ ผมหลุดหลังข้างหน้าครับ เสียนหนุ่มย่างมาว่ามีโตถืออีกครับผม หลังนี้คือสีบัวถือครับ
เฮ้ยบ่มานะครับ
เอา สีโกงๆครับผมหลังนี้ นี่บ่ถือ ก็บ่เห็นโตปลา
มันหลุดเลย
บ่หลุดดอกถ้ามันได้ถือ ว้าหลุดล่ะ
โอ้ย มันสิอยู่ โอ้ยดึงขึ้นจะเหลียก
ตัวใหญ่อยู่
บ่หน่อยก็ตัวอยู่นี่
เอาเก็บครับผมเบื้องหลังไหม
หลุด
ครับผมหอดรถเรียบร้อยครับผม เสียหนุ่มก็มา ย่างออกมานำกันครับผม ครับผมผลงาน ของผมครับมื้อนี้ ได้1 2 3 4 5 6 โตครับผม ใส่งามๆครับ
ปลาไม่ตูนอ้วน
ปลานี้ตัวโตอ้วนๆครับผม ครับผมใส่สวยตัวนี้สองตัว มีตัวอ้วนๆครับผม เมืองเขาเสียนหนุ่ม
สุดยอด สุดยอด
คือได้หน่อยเทบันนี่
สุดยอด
โอ้ยนี่สองตัวครับผมปลา2 โลครับผมตัวละโล
สุดยอด
เอา เมื่อคืนนี้เพิ่นกับมานครับผมเช้านี้ได้สองแต้ม ก็ถือว่าไปเติมกันครับผมกับตัวอยู่บ้าน ผมก็สิได้ประมาณนี้ครับผม
อ้วนตับเลย ตัวที่
ตัวอ้วน สิได้ประมาณโลอยู่ดอก เติมกันกับตัวอยู่ทั้งบ้าน
มีแต่พวกโค
แต่พอคอครับผม
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวผมก็สิขึ้นเมื่อครับผม เดี๋ยว ก่อนเฮือนยังสิไปเทปลาออกให้เบิ่งอีกครับผม ก็ ใครมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ผลงานครับผมตอนเช้าๆครับ อันนี้4ตัวครับผมใส่งามๆอันนี้ ม่อนตายกับส่วนหนึ่งครับผม นี่ม่อนตายครับผม อยู่นี่3ตัว พี่ครับอยู่ในถังนี่ม่วน กลางคืนครับผมตอนยาม เอาหมานอยู่ครับผม ใส่สวยเลยครับตัวนี้ มีตัวงามๆครับ เอาหมานครับผม เสียนุ่มนี่2ตัวเสานี่ครับ เมื่อคืนเพิ่นหมานครับเมื่อคืนนี้ วันหนึ่งอยู่ในถังครับผมค้างไว้นี่
เบิ่ง ไปเบิ่งแบบร่วมกัน
เทน้ำบอกก็
ร่วมกันสิได้จักลูก
เมื่อคืนก็ได้หลายอยู่ครับผมได้4-5ตัวอยู่ มีตัวงามๆโอ้โดดว่ะ
โอ้
ครับผมเทออกจาก กระมังครับผม ผลงานรวมครับผม โอ้มีใส่งามๆครับผม ผ่านอยู่ครับผมเนี่ย ผมใส่งามๆครับ ครับผมก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ มากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับผม